เอาละครับ สวัสดีครับ ผู้ชมทุกท่าน วันนี้พบกับหมี wanna plays ช่องนี้หมีอยากเล่นนะครับ กลับมาพบกับ Dragon Ball Z Kakarot ใน EP ที่ 3 กันนะครับ เมื่อสักครู่มีคุยกันต่อนิดนึงนะฮะ เป็นการมอบไอเทมกัน ไม่ได้กดอัดเอาไว้นะฮะ ต่อจากเนื้อเรื่องคราวที่แล้วนะฮะ ลาดิชพี่ชายโงกุลนะฮะ ได้พาโกหังไปตอนนี้ โกหังก็กำลังจะร่วมมือกับปิกโกโลนะฮะ เพื่อที่จะไปเอาลูกชายคืน ทำอะไรฮะ ติดตั้งไอเทม ตอนนี้ยังใช้ไม่ต้องบันทึกไว้ใช่ไหมอ๋อ กด X อ๋อ เป็นไอเทมนะฮะ ไอเทมเพิ่มเลือด ระหว่างการต่อสู้นะฮะ จ้ะ ใช้ตอนนี้ไม่ได้จ้ะ
サンキュー。
Thank you บูมา โอเค อย่าตายล่ะ
おい。
เฮ้ย รีบๆเข้าสิ
ああ。ヒント。
เมฆสีทอง ทำไมต้องใช้เมฆสีทองฮะ โงกุลมันบินเองได้ไม่ใช่เหรอฮะ
待ってろよ、ご飯。
รอก่อนเถอะ
地上最強コンビ、
การจับคู่ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีช่วยโกฮังที่ถูกจับไปกลับมาให้ได้
囚われのご飯を救え。
ご飯、
เดี๋ยวเราก็
無事でいてくれ。
ต้องตรงไปหา
急げ、孫悟空、
พวก
ぐずぐずするな。あのラディッツとかいうやつが言っていたサイヤ。
อ๋อ <laughs> หาตั้งนานนะ เอาล่ะ หาตั้งนานนะฮะ สุดท้ายเราต้องเปลี่ยนแผนที่นะฮะ แผนที่ตรงนั้นมันไม่มีพื้นที่สำหรับไปนะครับผม เพราะงั้นเราต้องกดย้ายแผนที่นะฮะ เพื่อที่จะหาหมู่บ้านลูกะ ไอ้ผมก็นั่งหาตั้งนานนะ <laughs> เฮ้ย อ๋อ โอเค
お、鉄橋があんな。あいつの弱点は。
ลบนะฮะ โอเค โอ้ มาแล้ว
ん？警戒信号。
สัญญาณเตือน
戦闘力710。
พลังต่อสู้ 710 อยู่ไหนนะ
どこ何？あのガキだ。
อะไรนะเจ้าเด็กนั่น น้อย
くそ。
พังเหรอ
反応がもう一つ、
มีปฏิกิริยาตอบสนองอีกหนึ่งอย่าง
ここに向かってくる。
พุ่งมาทางนี้
一つ、
1 2 พลังต่อสู้
二つ。
322 กับ 334
戦闘力来やがった。
มาแล้วสิ
貴様ら、
พวกแกมาทำอะไรที่นี่
一体ここへ何しに来た？
決まってんだろう。オラの子を取り消しに来たんだ。
ไงอยู่แล้วก็ต้องมาเอาลูกฉันคืนนะสิ
オラの息子はどこだ。
ลูกชายฉันอยู่ที่ไหนเอาไปซ่อนไว้ที่ไหน
どこに隠しやがった。
ギャーギャーうるさいからそこに閉じ込めただけだ。
ร้องงอแงหนวกหูก็เลยขังไว้ที่นั้นนะ
それより
แต่ว่าอย่าบอกนะว่าถ้าเข้ามาสองคนจะเอาชนะฉันได้นะ
まさか二人でかかれば勝てるなどというバカバカしい身の程知らずとはこのことだ。
คิดโง่ๆนี่แหละที่เรียกว่าไม่รู้จักประมาณตน
我が一族の恥だ。死んでしまえ。
ความน่าอับอายของตระกูลเราจงตายซะเถอะ เอามา เปิดก่อนได้เปรียบ
勝負ってな、ただ強きゃいいってもんじゃねえさ。
อุ้ย โอ้โห เปิดก่อนได้เปรียบ พิกโลช่วยข้าสู้หน่อย เออยิงสมทบมัน โอ้โหพื้นแตก พื้นแตก เออแบบนั้นแหละพิกโลดีมากพิกโลดีมาก รับคืนเต่าไปซะ เฮ้ยหมัดฮาโลเคน
その程度の力なら仲間にするのはやめだ。ただの足手まといになれそうなんでな。
พิกโลพิกโลช่วยหยุดมันก่อน รับ หมัดลุมสกันเข้าไปซะ โอ้ยโอ้ยมึนมึนมึน ขึ้นเตา ชาร์จก่อนชาร์จก่อน ชบพบ
もうお遊びはこれまでだ。
นี่ บอกเลย ลุมยังได้แค่นี้อ่ะ <laughs> เลเวลเอามาทำอะไรครับเนี่ย โอเค
<laughs>
<laughs> ลุมสองแต่ได้แค่
二人がかりでこれじゃ
<laughs> อย่ามาก๊อปปี้คำพูดฉันนะ
まるで話にならんな。
ก็ไม่เท่าไรเลยอุตส่าห์เตือนแล้วไปฟังอย่างนี้เจ้าพวกโง่เอ้ยตายซะเถอะ
せっかくの忠告を聞かずに歯向かうような愚か者には死あるのみだ。
น้อย
ちくしょう。
貴様らが死ぬ前に
ก่อนที่พวกแกจะตาย
いいことを教えておいてやろうか。
จะบอกอะไรดีๆให้ฟังละกัน
俺の他に生き残った二人のサイヤ人は
นอกจากข้าแล้วชาวไซย่าสองคนที่เหลือรอดอยู่
さらに戦闘力が上なんだぞ。
มีพลังต่อสู้เหนือกว่าข้ามากกว่านี้อีก
孫悟空、貴様、
เซนโกคุ
新しいとっておきの技なんかないのか。
เจ้า ไม่มีท่าต่อสู้ใหม่ๆเลยงั้นเหรอ
へへ、すまねえな。は
<laughs> โทษทีนะ
っきり言ってねえよ。
พูดตามตรง ไม่มี
ち、俺は真面目に修行して
ชิ อุตส่าห์ตั้งใจฝึกวิชาคิดค้นท่าใหม่
新開発したってのによ。
ほんとか？
จริงเหรอ
どう作戦を立てようが無駄だ。
จะวางแผนยังไงก็เปล่าประโยชน์ รีบๆตายไปซะ
さっさとくたばってしまった方が楽だぞ。
บายกว่า
だがこの技は
แต่ว่าท่านั้นใช้เวลามากในการสะสมพลัง
気を貯めるのにやたら時間がかかる。貴様、
ระหว่างนั้นเจ้าต่อสู้กับเจ้านั่นตามลำพัง
その間奴と一人で戦って動きを止めろ。
หยุดการเคลื่อนไหวของมันเอาไว้
わかった。
แน่
食い止めてみっか。
นายอย่านะ อย่าให้เราไปสู้คนเดียวนะ
せいぜい踏ん張ってくれよ。
เอาจริงดิ
魔漢光殺法。
ระเบิดลำแสงมาร
しつこいやつめ。
ดื้อด้านจริงๆ ตัวตัวก็บ่ยัน ตัวตัวก็บ่ยัน มาเลย ตัวตัวก็บ่ยัน ปั๊บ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 หลบก่อน หลบก่อน เฮ้ย มา มา โอ้ย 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 มัน เฮ้ย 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 กัน โอ้เรียบร้อย อ๋อ เกาะแตก เกาะแตก Ultra Instinct ไม่ใช่ฮะ ภาคแรกยังไม่มี Ultra Instinct นะฮะ นี่ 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 combo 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 พลัง นี่ นี่ รู้จักเปล่า โอ้โห หมัดซึนาเดะ รู้จักเปล่า ชาร์จ พลังคลื่นเต่า มันว้าขึ้นมาว่ะ มันว้าขึ้นมาว่ะ
お遊びはこれまでだ。
เอาพลังชาร์จก่อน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 
よ、ご飯
โบ๊ะโบ๊ะ
つけてやっかんな。
โบ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
でたらめを言うんじゃないぞ。
ป้องกัน
助けられるわけがなかろう。
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
その前にお前が死んでしまってはな。
เกาะแตกไปแล้วเนี่ย โอ้ย ทำไมมันรับ damage เข้าไปเต็มๆมันถึงไม่ลง ปิโกโล ปิโกโล กูจะตาย เพิ่มเลือดเพิ่มเลือดโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา บูมาขอบใจมากสำหรับ item อุ้ย ต้องทำมัน โอ้ย
もうお遊びはこれまでだ。
โอ้ยมันโกรธแล้วโกรธแล้วนะ กดแล้วนะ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  อุ้ย ขอโทษครับขอโทษครับ เตะกูเป็นลูกเลย เตะกูเป็นลูกเลยฮะเตะกูเป็นลูกเลย อ๋อไปขึ้นเตา นี่ไคโอเคนมีไหม หมัดไคโอเคนต่อยแม่งต่อยไข่แตกเลย จบป๊อปป๊อปป๊อปโอ้โหหลบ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 แบบดิจิตอล ไข่โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลบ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  โอ้ยตะคริวจะกินมือแล้วเนี่ยเล่นเกมเนี่ย เดี๋ยว มา โกรธแนวหนา โกรธแนวหนา
生意気な。
เฮ้ย
もうお遊びはこれまでだ。
ทำไรอ่ะ โอ้ตกใจ มันโกรธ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  มันบอกมันโกรธแนวนะโกรธแล้วนะโกรธแนวนะ โกรธแนวนะ เราก็กดแนวนะ กดแนวนะ ปิโกโลไม่นะมันช้าอย่างนี้ปิโกโลเฮ้ยปิโกโล นี่กำลังขึ้นเตา ติดอีก155ฝั่งนู้นตีที โอ้ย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  มันเตา จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วเนี่ยจะตายแล้ว โอ้ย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 ป้องกันป้องกัน มา อีกสักยกอีกสักยกมา
もうお遊びはこれまでだ。
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น ป้องกันป้องกันป้องกัน ไอ้สับหลังคอเขาให้โอ้ย ศึกพี่น้องศึกพี่น้องเป็นได้แค่พี่น้อง อะไรครับเนี่ย
No, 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 no.
โอ้ยเดี๋ยว โอ้เล่นใหม่เลย เอาละทีนี้ต้องจริงจังแล้วเข้าโหมดจริงจังแล้ว100 100
やつだ。
<sighs> อยากไปเองเลย หัวร้อนแล้วนะหัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ หัวร้อนแล้วนะ
お遊びはこれまでだ。
คอมโบต่อเนื่อง มา เฮ้ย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 ถอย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 โอ้โห โอ้โหโอ้ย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 ถอยก่อนถอยก่อน อ๋อมีหวังมีหวังรอบนี้แหละ โหดจริงๆแล้ว
よ、ご飯、すぐに助けてやっかんな。
でたらめを言うんじゃないぞ。助けられるわけがなかろう。その前にお前が死んでしまってはな。
แม่ หลบง่ายจริงๆเลย
もうお遊びはこれまでだ。
4,300กับ4,700โอ้ย อ๋อ มียาเพิ่มเลือด ทำไม
生意気な。もうお遊びはこれまでだ。
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น รอบนี้แหละต้องชนะแน่นอน
力が。
กัน มา หลบง่ายจริงๆเลย
もうお遊びはこれまでだ。
เฮ้ย โอ้ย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  โอ้ยกดแตกกดแตกกดแตกเฮ้ยเฮ้ยเลือดเลือดใจเย็นใจเย็น ใจเย็น
お遊びはこれまでだ。
Yes Yes โอ้ยโคตรเหนื่อย อะไรครับเนี่ย เออตายซะ เออ
ん？
ฮะ
戦闘力1330。
พลังต่อสู้
すべての戦闘力を指先だけに集め。
1330 พลังต่อสู้ทั้งหมดรวมอยู่ที่ปลายนิ้ว
くそー、こいつら力を自在に操りやがる。
หน่อยเจ้าพวกนี้ควบคุมพลังได้ตามใจชอบ
油断したな。
ประมาทไปหน่อยจับหางได้แล้ว เดี๋ยวนะ ทำไมผมรู้สึกว่า ในการ์ตูนมัน
でかしたぞ孫悟空、しっかり尻尾を捕まえておけ。
กอดแบบ ล็อกไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่จับหางนี่
もうやめた。
ลองดูฮะ
おとなしくこの星から引き上げてや
ยอมเลิกแล้ว
る。騙されるなよ孫悟空。
อย่าโดนมันหลอกนะ
出任せを言ってるだけだ。
มันแค่พูด หลอกล่อเท่านั้นเองขอร้องละเชื่อเธอนะน้องชาย
頼む、信じてくれ弟よ。お願いだ kakarot、信じてくれ。
ขอร้องละ kakarot เชื่อฉันเถอะ ไม่นะ โงกุล
貴様のような間抜けは珍しいぞ。
คนเซ่อซ่าอย่างนายนี่
まんまと引っかかるとはな。
หาไม่ได้ง่ายๆนะ ไม่น่าเชื่อจะถูกหลอกได้ง่ายๆ
俺は弟であろうが殺すことに何のためらいも持たん。
ต่อให้เป็นน้องชายฉันก็ไม่ลังเลหรอกที่จะฆ่า
そらそら、
นั่นแหละ
もっと苦しめ。
นั่นแหละแบบนั้นแหละ
死は近いぞ。
ทรมานเข้าไป ใกล้ตายแล้วฮ่าฮ่า
次は貴様の番だぞ。
ต่อไปก็ตาแกแล้วนะ
これでは避けられん。
ท่านี้ก็เริ่มเสี่ยง แล้ว ตอนนี้ โกฮังเหมือนกับว่าจะโกรธนะฮะ พลังสูงมาก อ๋อ โกฮังโกรธแล้ว โกรธแนวนะ อย่ารังแกคุณพ่อนะ นี่ เจ็บหัวไหมล่ะ
このガキ。
เกาะแตกฮะ จอเด็กนี่ นี่ ตายซะ เออ นี่แหละ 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 ท่านี่แหละ แก พิกโกโล รีบใช้ท่านั้นเร็ว ระเบิดลำแสงมัน โอ้ ทะลุถึงหัวใจฮะ ไม่ต้องยิงข้างหลังก็ทะลุถึงหัวใจ ตายคู่ครับผม ดับเบิลคิว สรุปแล้วก็คือตายฮะ
くそ。
น้อย ฉันคนนี้ต้องมาโดนเจ้าพวกนี้จัดการกันเหรอ
この俺がこんな奴らにやられるとは。
สมน้ำหน้า
ざまみやが。まさか
ไม่น่าเชื่อว่าเจ้า kakarot จะถึงขั้นทิ้งชีวิตตัวเอง
kakarot のやつが己の
バカめ。
เจ้าโง่เอ้ย
孫悟空はすぐに生き返ることができるんだ。
โงคู นักคืนชีพได้ในทันทีเลย
何？
อะไรนะ
この星には
ดาวดวงนี้มีสิ่งที่เรียกว่า
ドラゴンボールといういいもの。そいつに頼めば
dragon ball ถ้ามันใช้ขอพรไม่ว่าปรารถนาอะไรก็จะเป็นจริง
どんな望みだろうと可能になる。死人を生き返らせることだってな。
แม้แต่ขอให้ชุบชีวิตคนที่ตายไปแล้ว
くそったり。
เจ้าบ้าเอ้ย
だが、
แต่ได้ฟังเรื่องนั้นก็ดีเลย
いいことを聞かせて。
สถานการณ์ทั้งหมดที่ผ่านมานี่
これは、
ได้ส่งสารไปยังพรรคพวกของฉันสองคนที่อยู่ในอวกาศอันไกลโพ้นแล้ว
遥か宇宙にいる俺の仲間二人、この俺がやられたことを知って、
โอเค พวกเขารู้แล้วว่าฉันโดนเล่นงานก็จะตรงมาที่นี่อย่างแน่นอน
必ず
その二人が
เอาล่ะ
ここにやってくる。
แล้วสองคนนั้นจะมาที่นี่เมื่อไหร่ 1 ปี
一年。
อีกเพียง
た一年後だ。
1 ปีข้างหน้า
一年。
1 ปี
さらに強い戦士が二人。
นักรบ ที่แข็งแกร่งกว่านี้จะมาอีก2คน
今度こそ
คราวหน้า พวกแกมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเอาชนะได้
貴様らの勝てる可能性はゼロだ。
เพียง 0
一年の間に。
1ภายใน 1 ปี สนุกให้เต็มที่ละกัน <laughs> เออ คนที่มาถึงคือผู้เฒ่าเต่าและคุรุลิน พิกโกโลอธิบายสถานการณ์ที่ผ่านมาให้แก่สองคนฟัง เรื่องการต่อสู้อย่างเป็นเอาเป็นเอาตายกับลาดิส ชาวไซย่าคนใหม่และโกคู
なるほど。
อย่างนั้นเอง
そういうことだ。
เรื่องมันเป็นแบบนี้
悟空、悟空ってばお前らしくないぞ。しっかりしろ。
โกคู นี่นาย ไม่สมเป็นนายเลย เข้มแข็งไว้สิ คูรูลิน ความตายมัน
まあな。でも安心しろ。
ก็ใช่นะ แต่วางใจได้เลย
すぐに生き返らせてやっから。
แต่จะชุบชีวิตให้ทันทีเลย ฝากด้วยนะ แงก
悟空。
โกคู
あ。
อะ
消えおったぞ。
หายไปแล้ว
そうか。
งั้นเหรอ เป็นฝีมือพระเจ้าสินะ
神のやつの仕業だな。
เอ๊ะ
しかし、
แต่ว่าพระเจ้า
神様じゃったら安心してよかろう。
ก็น่าจะ วางใจได้
貴様らは dragon ball を探せ。
พวกแกต้อง
神のやつとて命を蘇らせるほどの力はない。
ออกไป ตามหาดราก้อนบอลอย่างพระเจ้านะ ไม่ได้มีพลังขนาดที่ชุบชีวิตได้หรอกนะ
だが、
แต่ข้า
その孫悟空の息子は、
จะรับฝากลูกชาย
この俺が預かる。
โกคูไว้
何？
เอง อะไรนะ
嘘だろ。
ไม่จริงใช่ไหม
どうするつもり？
คิดจะทำอะไรนะ
このご飯とかいうガキは、
เจ้าเด็กนี่ชื่อโกฮังนี่
訓練次第で強力な戦力になる。
ถ้าฝึกวิชาจะเป็นนักรบที่แข็งแกร่ง
1年後にやってくるという2 人のサイヤ人を迎え撃つには、
เพื่อรับมือกับการโจมตีชาวไซย่าสองคนที่จะมาอีกภายใน1 ปีข้างหน้า
そいつの力がいる。
เราจำเป็นต้องใช้พลังของเขา
そのためには、
ดังนั้นมีเพียงข้าที่จะฝึกวิชาให้ได้
この俺が鍛えてやるしかなかろう。孫悟空が蘇ったら、楽しみに待っていると伝えておくんだな。
บอกซุนโกคูด้วยนะ ว่าคืนชีพแล้วให้รอดูได้เลย ไปแล้ว เอาล่ะครับ สำหรับ EP นี้ก็ขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครนะครับที่อยากจะดูต่อนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้ก็รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของผมนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ